ครับหลายคนนะฮะเห็น ผลไม้อย่างนี้ ว่าสวยงามหลายคนไม่รู้จักนะครับ นี่คือมะเดื่อชุมพร มะเดื่อชุมพรเนี่ยนะครับมีถิ่นกำเนิดครอบคลุมในเขตร้อนของทวีปเอเชีย ไล่ตั้งแต่อินเดียไปจนถึงจีนเลยนะครับ โดยจัดเป็นพันไม้ ยืนต้นขนาดกลางทรงพุ่มกว้างใบหนาทึบนะครับ ลำต้นสูงประมาณ ห้าถึงยี่สิบ เมตร มะเดื่อชุมพรนะครับปัจจุบัน ยังไม่ได้รับความนิยมมากนักนะครับสาเหตุมาจาก ผลสุกเนี่ยมักจะมีแมลงหวี่อยู่ในผลด้วยเสมอนะครับ ทำให้หลายๆคน รู้สึกไม่ค่อยดีนัก หรือบางทีอาจจะมองว่าสกปรกจนไม่น่ารับประทานนะครับ แต่ในต่างประเทศเนี่ยจะให้ความสำคัญกับมะเดื่ออย่างมาก เพราะเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และนับว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับและน่าสนใจอยู่มากเลยทีเดียว โดยต้นมะเดื่อกับแมลงหวี่เนี่ย ต้องอยู่คู่กันเสมอ ต้องอาศัยพึ่งพาอาศัยกิน โดยมะเดื่ออาศัย ให้แมลงหวี่ช่วยผสมเกสร ให้ติดเมล็ดนะครับ ส่วนแมลงหวี่ก็ได้อาศัยมะเดื่อเป็นอาหารและฟักไข่จนเป็นตัวนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องอาศัยกันและกันในการสืบพันธุ์ต่อไป ประโยชน์ของมะเดื่อชุมพรเนี่ยนะครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้ถอนพิษไข้ กระทุ้งพิษไข้ แก้ไข้หัวไข้กาฬ หรือไข้พิษทุกชนิดนะครับสำหรับราก ช่วย กล่อมเสมหะ ช่วยแก้อาเจียนนะครับสำหรับเปลือก ช่วยแก้อาการร้อนใน และช่วยแก้ธาตุพิการนะครับ ผลดิบช่วยแก้โรคเบาหวานนะครับ เอ่อเปลือกเนี่ยใช้ต้น เปลือกต้นใช้รับประทานแก้อาการท้องร่วง นะครับ ที่ไม่ใช่อหิวาตกโรคนะครับ ช่วยในการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก ผลสุกมีฤทธิ์เป็นยาระบายนะครับ ช่วยห้ามเลือดและชะล้างบาดแผล ใช้เป็นยาสมานแผลนะครับช่วยแก้ ประดงเม็ดผื่นคัน แถวในคาบมหาสมุทรมาลายูนะครับ ใช้รากต้มกับน้ำปรุงเป็นยาบำรุงหลังการคลอดบุตรนะครับ ไม้มะเดื่อจะเป็นไม้มงคลนะครับที่สามารถปลูกไว้ในบ้าน และยังเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะในสมัยอดีตจะใช้ไม้มะเดื่อ ทำพระที่นั่งในพระราชพิธีราชาภิเษก ใช้ทำเป็นกระบวยตักน้ำเจิมถวาย และใช้ทำหม้อน้ำสำหรับ พระมหากษัตริย์ทรง ใช้ในพระราชพิธีนะครับ ผลสุกเนี่ยสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้หลายชนิดนะครับเช่นกระรอกนกหนูแถมยังเป็นการขยายพันธุ์มะเดื่อชุมพร ไปด้วยในตัว และยางเหนียวนะครับของมะเดื่อเนี่ย ใช้ ลงพื้นนะครับสำหรับปิดทอง เนื้อไม้ของต้นมะเดื่อสามารถใช้ทำเป็น แอกไถ หีบใส่ของหรือไม้จิ้มฟันได้นะครับ ใบอ่อน ก็ใช้นึ่งกินเป็นผักจิ้มน้ำพริก และยอดอ่อนก็ใช้ลวกกินกับน้ำพริกแสนอร่อยจริงๆนะครับ ครับรู้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มองข้ามไม่ได้นะครับ อย่าไปมอง รูปลักษณ์ ที่ดูน่าเกลียดนะครับ แต่ผลประโยชน์ของมะเดื่อมากมายเสียเหลือเกินนะครับ ขอบคุณข้อมูล จากสำนักงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราช
สุดานะครับ สยามบรมราชกุมารี เว็บไซต์มูลนิธิหมอชาวบ้านนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ติดตามรับชม ขอบคุณจริงๆครับ